นี่เป็นไง โอ้โห ดูครับ เราสามารถเช็ค skin ปืนได้แบบ real time อ่ะทุกคน ดูดิ เช็คในมือถือได้แบบเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวอ่ะ
นายนายวันนี้มี skin เข้ามาใหม่อะเติมเกมร้านไหนดี
เวฟ เจอเหยื่อแล้วเรา
นั่นน่ะสิ นี่ก็หาร้านเติมเกมใหม่เหมือนกัน เติมในเกมแม่งโคตรแพงเลย
เรามารู้จักร้านเติมเกมกันใน สาม สอง หนึ่ง
มึงใครนะประธานโทษ
Index Game Center ดุดันไม่เกรงใจใคร
โอ้ยมาค่าที่ว่ายังก็มาว่าเดี๋ยวตรงนี้ได้ยังนี่กูฟังบ่ฮู้เรื่อง
บริการเติมเกม VALORANT ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมแอดไลน์ at Index Game Center พร้อมรับส่วนลด สามถึงสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้าสมาชิกใหม่ และมีบริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถติดตามข่าวสารต่างๆได้ที่ Facebook Index Game Center เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์
Hard sell ขนาดนี้ละไม่เติมแน่นะวิ
กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง InsaniaCH Channel นะครับผมทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาสอนเช็ค skin ปืนในเกม VALORANT นะครับ เอาง่ายๆหลายคนอ่ะ ชอบแบบว่า เฮ้ย ฉันอยู่ข้างนอก ฉันไปเที่ยว ฉันไปนู่น ฉันไปนี่ แต่ฉันอยากจะดู skin ปืนอ่ะ แต่ฉันไม่ได้อยู่หน้าคอมอ่ะ เออ แล้วเราจะดูได้ยังไง นี่เลยครับผม Index Game Center ครับผมบริการเติมเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และที่สำคัญเขามีฟังก์ชันเช็ค skin ปืนแล้วก็เช็ค skin point ด้วยนะครับผมทุกคนครับ สามารถเช็ค point ได้ สามารถเช็ค skin ปืนได้นะครับผมและที่สำคัญเนี่ยสามารถเช็คชื่อและก็แท็กตัวเองได้ด้วยนะครับผมบอกเลยนะครับผมว่าปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทุกคนครับไม่ดักพาร์ทนะ อันนี้ผมรับประกันเลยนะครับมันสามารถล็อกอินได้แค่เฉพาะเอ่อ Riot ไอ ดี เท่านั้นนะ Facebook ไม่ได้รับนะครับผมทุกคนอันดับแรกเนี่ยเราสามารถเข้ามาที่เว็บไซต์ Index Game Center เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะทุกคนเราเข้ามาที่เว็บไซต์ Index Game Center เสร็จแล้วใช่ปะสามารถกดจิ้มตรงนี้ได้เลยเช็ค skin ปืน VALORANT ครับผมทุกคนครับกดเข้าไปได้เลยนะครับผมหลังจากกดเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับผมนี่เลยครับผมนี่เลยมันจะให้กรอก Riot ไอ ดี เพื่อทำการล็อกอินนะครับผมบอกเลยว่า Riot ไอ ดี เนี่ยบอกเลยว่าไม่ดักพานนะครับผมอ่ะหลังจากที่เราใส่ลงไปเนี่ยนะครับเราก็กดล็อกอินเข้าไปได้เลยนะครับมันก็จะขึ้นว่าเข้าสู่ระบบสำเร็จนะครับผมทุกคนครับมันสามารถเช็ค skin เซตใหม่ได้ด้วยว่าเหลือกี่วันนะครับผมเหลือ แปด วัน สิบเอ็ด ชั่วโมงเห็นปะด้านบน แล้วก็นี่เลยครับผมนี่เห็นไหมตรงเนี้ยมันจะเป็น skin ก็จะบอกเลยว่าราคา point เซตทั้งเซตเนี่ยมันเท่าไหร่แล้วแล้วแล้วก็ราคาปืนใหญ่เนี่ยมันเท่าไหร่นะครับผมทุกคนครับและด้านล่างครับเห็นไหมครับชื่อบัญชีครับเป็นชื่อแท็กในเกมของเราเลยสามารถเอาได้จากตรงนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ครับผมมันก็จะรีร้านค้าทุกๆเจ็ดโมงเช้านะทุกคน ก็อันนี้คือ skin ในคลังเซตของผมนะครับผมแล้วก็นี่เลยนะ อันนี้ก็คือ point ในปัจจุบันที่ ไอ ดี ผมมีอยู่ แล้วก็ rate R ที่ผมมีอยู่นะ และที่สำคัญนะครับ สมมุติว่าทุกคนนะ ทุกคนแบบว่าเฮ้ย skin นี้สวยจังเลยแล้วคิดว่าเฮ้ยเราอยู่ด้านนอกอ่ะเราไม่สามารถแบบว่าไม่สามารถแบบเติมเกมได้อะเออทุกคนเราไม่สามารถซื้อ skin ได้ ผมแนะนำเลยทุกคนนี่เลยสามารถกดเติมเงินได้เลยนี่ด้านล่างเลยนะครับผมคลิกเพื่อเติมเงินนะครับ นี่เลยทุกคนเป็นไง สะดวกรวดเร็วปลอดภัยด้วย และที่สำคัญคือราคาดีเวอร์ทุกคนนี่ VALORANT Exclusive Point ใช้เวลาเติมไม่นานเข้าทันทีนะครับ สองถึงห้า นาทีเท่านั้น Point ก็เข้าแล้วใช้เพียงชื่อกับแท็กที่เราที่เรามีอยู่เมื่อกี้ทุกคนเออใช้ชื่อกับแท็กแล้วเราก็เติมเงินแล้วก็กดยืนยันทำการสั่งซื้อไปได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่แบบเฮ้ยฉันยังไม่ได้เติมเครดงเครดิตนี่เลยทุกคนเอามาสแกนสแกนปุ๊บ point เข้าได้เลย point เข้าทันทีนะครับเพียงแค่นี้ก็แบบ ง่ายๆปลอดภัยอะครับผมทุกคนครับอ่ะเดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อว่าในมือถือก็ทำได้เดี๋ยวรู้ว่าเฮ้ยคุณเล่นนั่งเล่นหน้าคอมในมือถือคุณจะทำได้จริงหรือเปล่ามาเดี๋ยวผมทำให้ดูว่าในมือถือมันทำได้จริงๆตอนนี้ผมอยู่หน้าเว็บ index game center dot in dot th แล้วนะมาจากนั้นเราก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับผมกดคลิกเข้าสู่ระบบเราสามารถล็อกอินผ่านช่องทางต่างๆได้นะครับของผมเนี่ยล็อกอินผ่าน Facebook นะครับผมผมก็ล็อกอินผ่าน Facebook ไปเลยนะครับผมหลังจากนั้นผมก็มาที่ VALORANT ครับกดจิ้มที่ VALORANT ได้เลยนะทุกคนอ่าเห็นไหมพอมาที่ VALORANT มันจะให้ล็อกอิน ไอ ดี ในเกมนี่เป็นไงโอ้โห ดูครับเราสามารถเช็ค skin ปืนได้แบบ real time อ่ะทุกคน ดูดิเช็คในมือถือได้แบบเชี่ยโคตรเฟี้ยวอ่ะ นี่เดี๋ยวลองจิ้มดูว่าเติมเงินได้จริงหรือเปล่า ว่าระบบจะเหมือนในคอมหรือเปล่าอ่ะนี่เป็นไงสมมติสมมติผมใส่นะสมสมมติผมใส่เลขแท็ก ไอ ดี ผมเข้าไปใช่ป่ะ อ่ะผมลองแบบห้าสี่สิบ point กดเติม อ่าเหมือนกันแล้วเราก็แคปหน้านี้แล้วก็ไปสแกนเงินแค่นี้คุณก็ได้ point เข้าในตัว ไอ ดี แบบง่ายๆแบบ easy แล้วอะทุกคนเป็นยังไงครับสะดวกรวดเร็วปลอดภัยไหมครับผมทุกคนครับบอกเลยนะครับผมถ้าคิดจะเติม VALORANT คิดถึง Index Game Center นะครับผมทุกคนครับแล้วนอกจาก VALORANT เนี่ยก็ยังมีเกมอื่นๆมากมายให้ทุกคนเลือกซื้อเลือกหากันเยอะมากไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ บี FreeFire โอ้ยถ้าผมพูดวันนี้ก็คงไม่หมดนะทุกคนก็ไปหาซื้อกันได้นะครับผมทุกคนครับที่ index game center dot in dot th เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะทุกคนนะก็เจอกันครับ เดี๋ยวขอไปซื้อ skin ปืนก่อนวันนี้ปืนเข้าใหม่อย่างสวยอะ
นายนายวันนี้มี skin เข้ามาใหม่อะเติมเกมร้านไหนดี
เวฟ เจอเหยื่อแล้วเรา
นั่นน่ะสิ นี่ก็หาร้านเติมเกมใหม่เหมือนกัน เติมในเกมแม่งโคตรแพงเลย
เรามารู้จักร้านเติมเกมกันใน สาม สอง หนึ่ง
มึงใครนะประธานโทษ
Index Game Center ดุดันไม่เกรงใจใคร
โอ้ยมาค่าที่ว่ายังก็มาว่าเดี๋ยวต้องรู้เรื่องยังนี่กูฟังบ่ฮู้เรื่อง
บริการเติมเกม VALORANT ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมแอป Line at Index Game Center พร้อมรับส่วนลด สามถึงสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้าสมาชิกใหม่ และมีบริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถติดตามข่าวสารต่างๆได้ที่ Facebook Index Game Center เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์
Hard sell ขนาดนี้ละไม่เติมแน่นะวิ